สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีธิดาใจกระจ่าง สาขาเศรษฐศาสตร์ รหัสนักศึกษา 6311313006 ค่ะ ดิฉันจะนำเสนอการอธิบายกราฟหรืออธิบายข้อมูลรายงานการผลการดำเนินงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กำหนดอยู่ในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยกำหนดตัวชี้วัดปริมาณการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อหัวประชากรต่อปีของประชากรตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป นี่คือข้อมูลที่แสดงผลเป้าหมายการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นี่ร้อยละของความถี่หรือความบ่อยครั้งของการดื่มสุราแบบสม่ำเสมอ พ.ศ. 2560 ปี 2560 พบว่ากลุ่มเยาวชนอายุ 15-19 ปี มีสัดส่วนนักดื่มปัจจุบันร้อยละ 13.6 และเป็นนักดื่มประจำร้อยละ 3.3 การดื่มทุกประเภทสูงที่สุดในกลุ่มวัยทำงาน อายุตั้งแต่ 25-44 ปี และเคยดื่มแต่หยุดดื่มไปแล้วใน 12 เดือนที่ผ่านมาที่สูงสุดร้อยละ 25.4 อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลร้อยละ 27.4 เป็นนักดื่มปัจจุบันและร้อยละ 11.9 เป็นนักดื่มประจำ ส่วนประชากรที่อาศัยอยู่นอกเขตเทศบาลร้อยละ 29.2 เป็นนักดื่มปัจจุบัน และ 13.0 เป็นนักดื่มประจำ แม้ในเขตเทศบาลจะมีสัดส่วนนักดื่มปัจจุบันและนักดื่มประจำน้อยกว่านอกเขตเทศบาล แต่ในเขตเทศบาลกลับมีสัดส่วนนักดื่มหนักประจำร้อยละ 3.2 สูงกว่านอกเขตเทศบาลร้อยละ 2.9 ดังตารางนี้นะคะ ประเภทของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประเภทของเครื่องดื่มปัจจุบันดื่มบ่อยที่สุดใน 12 เดือนที่ผ่านมา 1. เบียร์ 2. สุราขาว 3. สุราสีหรือสุราแดง 4. ไวน์องุ่น 5. ไวน์คูลเลอร์ 6. สุราแช่พื้นบ้าน เมื่อจำแนกเพศพบว่านักดื่มเพศชายและนักดื่มเพศหญิง นิยมดื่มเบียร์ที่มากที่สุดร้อยละ 43.8 และ 62.6 ตามลำดับนะคะ สาเหตุของการดื่มสุรานะคะ ส่วนใหญ่ทั้งนักดื่มเพศชายและนักดื่มเพศหญิง เริ่มดื่มสุราเพราะตามอย่างเพื่อนหรือเพื่อนชวนร้อยละ 41.6 และร้อยละ 29.6 ตามลำดับนะคะ รองลงมาของนักดื่มชายที่เริ่มดื่มสุราเพราะอยากลองดื่มร้อยละ 30.5 ในขณะที่นักดื่มหญิงที่เริ่มดื่มสุราเพราะเข้าสังคมในงานรื่นเริง งานประเพณีต่างๆ เช่นงานแต่งงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ร้อยละ 27.8 โดยอายุเฉลี่ยที่เริ่มดื่มในเพศชายคือ 19 ปี และผู้หญิงเริ่มดื่มเมื่ออายุ 24 ปี ตามรูปที่ 8 เลยนะคะ ส่วนสาเหตุสำคัญของการเลิกดื่ม ผู้ที่เคยดื่มแต่ไม่ดื่มใน 12 เดือนที่แล้วพบว่าส่วนใหญ่ที่เลิกดื่มเพราะตระหนักว่าสุราไม่ดีต่อสุขภาพร้อยละ 64.1 รองลงมาคือป่วยเป็นโรคแล้วแพทย์แนะนำให้เลิกดื่มสุราร้อยละ 17.7 ร้อยละ 11.7 ค่ะ ลูกหลานพ่อแม่คนในครอบครัวขอร้องร้อยละ 9.8 และต้องการประหยัดร้อยละ 4.5 ตามรูปที่เข้าเลยนะคะ ปัญหาการดื่มสุราต่อไปในปี 2563 ข้อมูลณวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2563 สถานการณ์บริการสาธารณสุขได้ดำเนินการคัดกรองผู้มีบริการที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปแล้วร้อยละ 33.45 พบเป็นผู้ดื่มสุราร้อยละ 11.63 และแบ่งกลุ่มได้เป็น 1. ผู้ดื่มสุราความเสี่ยงต่ำ 2. ผู้ดื่มสุราความเสี่ยงปานกลาง 3. ผู้ดื่มสุราความเสี่ยงสูง ร้อยละประชากร 15 ปีขึ้นไปที่มารับบริการในสถานบริการนี่คือกราฟนะคะ ร้อยละประชากรอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปค่ะ สถานการณ์ดำเนินงานจัดการเรื่องร้องเรียนนะคะ 1. ดำเนินการแล้วทั้งหมด 389 เรื่องคิดเป็นร้อยละ 40 2. อยู่ระหว่างดำเนินการทั้งหมด 492 เรื่องคิดเป็นร้อยละ 51 ค่ะ 3. ยังไม่ดำเนินการจำนวน 86 เรื่องคิดเป็นร้อยละ 9 ค่ะ ดิฉันก็จบการนำเสนอครับแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ